ท่านแน่ ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืม กดไลค์กด sub แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนี้ด้วยนะ ถ้ากดแล้วเนี่ยก็ไปดูคลิปกันเลย คำเตือน คลิปนี้ไม่มีสาระ และมีคำพูดและเนื้อหาที่โคตรเหมาะสม เหมาะกับเด็กที่กำลังพัฒนาอายุน้อยกว่า 1 ล้านปี ผู้ใหญ่ควรได้รับคำแนะนำโปรดใช้จักรยานในการรับชม สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับวานเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับก็อยู่ทางด้านของ deckprofile อีกแล้วนะครับ ซึ่ง deckprofile รอบนี้ก็เป็นทางด้านของพรีเมียมกันบ้างนะถึงแม้จะบ่นว่าไม่ทำแต่ว่า คนขอก็ทำได้อยู่นะไม่ทำแต่แค่ไม่อยากเล่นมันแล้วนะครับ ก็คราวนี้เป็น deck มีมละกันนะครับมันเชิงมันก็ไม่เชิงมีมแหละแต่ก็อยากให้เป็น deckprofile ซะมากกว่าเพราะว่าเป็นมีมมันจะดูแบบตลกเกินไปนะครับ ก็อยู่ทางด้านของเจ้าสัตว์เทวะพรีเมียมกันนะครับ ซึ่ง ต้องขอบอกก่อนว่าหลังจากที่ ชุดของเจ้า Illuminal เข้ามาเนี่ยทำให้สัตว์เทวะมีการอัปเดตของใหม่ที่ติดชื่อของสายเข้ามาเยอะขึ้นระดับหนึ่งนะ แต่ว่า คราวนี้ปัญหาคือมาเรื่องของเก่าค่อนข้างที่ลำบากเพราะว่าของเก่าอ่ะคือมันยุคตั้งแต่ก่อนเข้าภาคจีนด้วยซ้ำเนาะสัตว์เทวะเนี่ยเพราะงั้นก็จะเล่นของเก่าค่อนข้างที่จะยากผมก็เลยพยายามให้มันสมดุลไม่ได้แบบแย่เกินไปไม่ได้ยากเกินไปนะเพราะงั้นก็ทีนี้จะไม่ได้มีอะไรมากมายเลยก็เดี๋ยว ดูเกาะว่า keyword หลัก T-zone ที่ใช้กันบ้างเนาะซึ่ง ด้วยที่ว่าสัตว์เทวะนะครับ เป็น deck เก่าเนาะข้อของซับเขาก็ยังมีให้มากันนั่นคือเจ้า เกสี่อย่าง สัตว์เทวะขั้นสูงสุดเอทิกบัสเตอร์มาทาทูฟี่ skill มันบอกว่าหงายหนึ่งใบ G-zone แล้วก็ แน่เรื่องใบ G-zone แล้วถ้าฮานคำว่าสัตว์เทวะชื่อการเจ้านี่และความสามารถครับช่อง van เมื่อได้ใช้เจอเกรดหนึ่งสูงกว่าที่มี สัตว์เทวะนะครับเลือก stand rear guard ไม่เกินหนึ่งใบแล้วก็ถ้ามีเจ้านี่หงายบน G-zone นะครับ สองใบมากกว่าบวก3,000เป็นหนึ่งตัวที่สามารถหงายอะไรก็ได้บน G-zone แล้วก็ถ้าได้ติดชื่อ stand rear guard อีกตัวแล้วก็ถ้ามี2ใบได้บวก3,000ก็เป็นตัวที่เอาไว้ใช้เป็นตัวเล่นหลักเพราะว่าที่บอก deck ติดชื่อเนาะตัวไตติดชื่อก็ต้องมีว่าจะหาไปได้ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันเนาะเพราะงั้นก็มาดูเลยดีกว่าว่าจัดยังไงนะครับเริ่มกันที่เกรด3ก่อนเลยเกรด3เนี่ยใส่9ใบนะซึ่ง เอาตรงเลยเกรด3เนี่ยใส่มาเพื่อไม่ได้กะจะมาเล่นหวังผล stride มากมายขนาดแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นี่ก็ใส่ไปข้างเจ้าเอเซอร์ดากอน เพราะเอเซอร์ดากอนเนี่ยติดสัตว์เทวะนะครับเพราะก็ใส่มาโดยบอกว่า ลงสนามบาสหนึ่งเนาะก็จั่วหนึ่งคอมือหนึ่งใบนะครับโจมตีบรรยากาศแล้วก็ตีมี hit stand แล้วก็มาตีบาสหนึ่งลูกหนึ่งตัว เป็นตัวที่เอาไว้ยืนช่อง van ค่อนข้างที่ได้เก่งก็เลยใส่ไว้สี่ตัว แล้วก็ใส่เป็นเจ้าอิลูมิโน สีแบบกัน อิลูมิโนบอกว่าช่อง van เมื่อ rear guard ตี hit blast หนึ่ง stand แล้วก็บวกหมื่นนะตรงตีบรรยากาศใส่รอบหนึ่ง เป็นหนึ่งตัวที่เอาไว้ปั่นรอบตีเพื่อที่ได้ขู่ว่าเอ้ยถ้าไม่ hit ลุกนะ แต่ถ้า hit van บวก15,000เพราะ skill ล่างบอกว่าช่อง van และ rear หนึ่ง turn ถ้าตี hit ถ้ามี unit อื่นเนี่ยตี hit ในบวก15,000เนาะก็เป็นตัวที่เอาไว้ เต้นถ้าตีไม่ฮิตนั่นแหละเออถ้าฮิตลุก ถ้า hit 15,000ไม่ hit ลุกแค่นี้เองแล้วก็ใส่เป็นของเจ้าสเทวะเอทิเตอร์เดี๋ยวไว้เดียว break ride ครับเจชั่นเบรกสี่ไอ้ limit break สี่นะครับ บอกว่า เลือกถูกในทับนะครับ และเป็นการบวกหมื่น skill เมื่อตี stand rear guard ที่เป็น clan Nova Grappler แถวหน้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาถูก boost บวก2,000แล้วก็เป็นขุนนา skill ที่ใช้จริงๆก็คือเอามาหวังเล่นคู่กับเจ้าอิลูมินอลหรือเอเซอร์ได้นะ เพราะว่า ก็แบบ เนี่ย ride ทับปุ๊บเอลูมิเอเซอร์นะที่จะต้องจำเป็นที่แบบเอ้ย คุณต้องมานั่งอะไรอย่างงี้ไม่จำเป็นแล้วคือตีปุ๊บลุกทั้งสนามเลยหรือว่า ได้เจ้าของ อิลูมินอลก็ได้ที่แบบ อุ้ย ride ทับปุ๊บรับ skill บวกหมื่นนะตีปุ๊บอ่ะ15,000ไอ stand rear guard อย่างเงี้ยเอออะไรมันเป็นการเล่นขู่ที่แบบเชิงนิดๆหน่อยครับ แต่ว่าติดไว้ท่าเท่เฉยไม่ได้มีอะไรเลย เพราะว่าถ้าเล่นกับคู่อิลูมินอลก็คือถ้าเรียนมันติดบวก15,000ใช่ไหมถ้าตี ถ้าไม่ฮิตบวกมีฮิตก็ซ้ำแล้วก็ถ้าฮิตบวก15,000ก็ตีแรงได้อีกนั่นแหละเออไม่ได้มีอะไรเลย ติดไว้คำเลยครับที่จริงจะไปใส่ตัวอื่นก็ได้แต่คิดว่ามัน เล่นเข้ากันค่อนข้างที่จะยากอ่ะเพราะว่าสัตว์เทวะของเก่าที่ติดชื่อใช้ combo คู่กันง่ายๆมันไม่ค่อยมีมันมีแหละแต่ว่าคือมัน fix ปัญหาเรื่องที่ว่าต้องขอติดสัตว์เทวะนี่แหละครับผมเลยไม่ค่อยอยากใช้มันเท่าไหร่เนาะ อันนี้เกียร์สองใส่เป็นนั่นเจ้า Dead Red Chaos 4ใบ บอกว่าเมื่อตี vanguard ถ้า vanguard คำว่าสัตว์เทวะในชื่อการ์ดเจ้านี่บวก3,000จบการต่อสู้เป็นตัวตีสองเพราะว่าถ้าเอาเล่นคู่ skill เอเซอร์ที่อยู่โวเซลใช่ไหมมันจะตีข้ามเส้นคือตี17,000ก็คือขอ5,000แน่ๆถ้าเจอ clan ฟอสหรือขอหมื่นแน่ๆถ้าเจอ clan เอ็กเซลเนี่ยก็จะพยายามตี ภาษาให้ดูน่าเกลียดแหละแค่นั้นเลยไม่มีเลยก็ใส่ไว้4ใบนะเพราะว่ามันตีตอนไหนก็ได้หมด3,000เนาะที่จริงจะใส่ตัวนั่นนี่บอกว่า เมื่อ stand ใน battle phase ได้เรียกบวก3,000แต่ว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่ผมก็เลยไม่ใส่เพราะว่า deck เนี้ยมันจะเป็นช่วง deck ที่เอาเล่นตอน main phase กับ ride phase ซะมากกว่าเพราะงั้นก็ไม่ใส่ก็เลยถอดทิ้งไป นั่นแหละเป็น เฮกเรดดากอนนะฮะคนละชื่อนะดูนี้ชื่อคล้ายกันเลยนะ เฮกเรดกับเฮกเรดนะคนละอันนั้นกันนะฮะที่สองแต่ว่า อาร์ตัวนี้ไม่ใช่นะเพราะงั้นก็ คนละชื่อนะครับ skill บอกว่าเมื่อลงใน main phase ครับถ้า vanguard เป็นเกรดสามสูงกว่าที่มี ถ้า vanguard เป็น เกรดสามเทวะชื่อการ์ดบ้านหนึ่งทิ้งมือเจ้านี่บวก3,000แล้วก็ตีเป็นการตี hit ใน stand ก็เป็นตัวที่เอาไว้ติดชื่อครับง่ายๆเลยเพราะว่ามันสามารถต้นเกมได้ดีกว่าเพราะว่าถ้าอย่างที่ผมบอกอะเราจะใส่เจ้านี่ติดไว้ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่เพราะว่า deck มาเล่นตอน main phase ซะมากกว่าเพราะงั้นก็ใส่ติดเจ้านี่ไว้เล่นตอนต้นเกมแค่นี้อีกอย่างติดสัตว์เทวะด้วยก็เลยใส่มา ก็เดี๋ยวจะเจ้า แม็กโททัสนะครับบอกว่าบาโซ stand นี่นะครับการโจมตีเป็นการถ้าตี hit stand เป็นตัวที่เอาไว้ปั่นรอบไปเฉยครับเพราะตอน main phase ส่วนใหญ่ก็เลยใส่ไว้4ใบก็ได้เป็นเกียร์2ประมาณนี้นะครับก็คือเน้นเบียวติดชื่อไปเลยเกียร์2เพราะว่าทั้ง deck เนี่ยติดชื่อ คือติดเยอะนะแต่ก็ไม่ติดส่วนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ใช่ส่วนที่ปัญหามากเท่าไหร่ก็เลย ใส่ตัวอื่นที่ไม่ติดชื่อมาบ้างก็ดี คราวนี้เกียร์หนึ่งนะครับใส่เป็นทางด้านของเจ้า กัมนากอนนะครับ รันนาก็บอกว่าเมื่อโจมตีเมื่อมีอื่นโจมตีถ้า vanguard เป็นเกียร์สามที่มีคำว่าสาชื่อโซบาสเตลนี่ก็เป็นตัวที่เอาไว้ ชื่ออะไรครับไม่มีเพราะว่า เก่า จะไปใส่ในต้นเกมไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยคือตัวให้ของแถมไงเพราะว่าสุดท้ายมาก็ได้ wave เพิ่มอยู่แล้วแต่ว่าแค่ว่าอยากได้การติดชื่อสัตวะเพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง deck นี้จะเก่งมากต้นเกมนะเพราะว่าตอนขึ้นสามแล้วสามารถทำเกมได้ค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าในมุมนึงคือมันไม่จำเป็นต้องไปนั่งพึ่ง stride ขนาดนั้นก็เลยใส่อย่างนี้แหละ แล้วก็ใส่เป็นของเจ้า เคดอเมคานิก4ใบที่สัตวะครับแต่เอามาไง dam ไม่มีเลยแล้วก็ใส่ เป็นสกาเลเบิร์ด เมื่อลงสนามใน main phase นะครับ1 soul blast stand ดูดิทุกใบบนสนามครับจะ stand 2ใบหรือมากกว่าเนี่ยคาสมาของโทนี่นะครับแล้วก็มีตัวเริ่มใน soul ได้จั่วเป็นตรงที่เอามา stand ทั้งสนามนะครับอย่างที่บอกก็ deck เนี้ยเล่น main phase มาเยอะก็ต้องใส่สกาเลเบิร์ดเพื่อมาทำ wave ในช่วง battle phase ด้วยนั่นเอง trigger เนี่ยเล่นแปลกๆหน่อยเล่นคีแปดดอสี่ฮิวสี่คีเนี่ยควรมีคีวีเอ็นนะไม่เติม soul แต่ผมที่เกียจหยิบเคยดัก trigger เก่าไปเลยกัน ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากขนาดนั้นเพราะว่าก็เป็น shield 15,000ที่เก็บไว้ในมือไว้กาดเลยครับไม่ได้มีเลยเพราะว่า trigger เนี่ย เหตุผลที่ใส่อย่างเงี้ยเพราะว่า ลูกการคำผลนั้นเพราะว่ายิ่งได้คีบ่อยๆอย่างเงี้ยเขาจะมี dam ค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมแบบเขาไม่ได้ออกฮิวเลยอย่างเงี้ยเขาจะคิดหนักเพราะว่าถ้าเขาโดนคีไปต้นเกมอะยังเจสองสักสอง dam ถ้าไม่ฮิตก็ลุกถ้าฮิตบวก15,000แบบสมมติเล่นเอเซอร์อย่างเงี้ยถ้าตีไม่ฮิตก็ลุกใช่ไหมก็ขู่เขาหรือแบบเล่นแม็กโซทันอย่างเงี้ยถ้าไม่ฮิตก็ลุกก็แบบเล่นขู่ให้เขาดัน dam เขาไปแบบ ต่อเล็กต่อน้อยแบบให้มันดูยิ้มยิ้มยิ้มแต่ว่ามันน่ากลัวเพราะว่ามันไม่ฮิตก็ลุกเลยเนี่ยมันจะมี wave เพิ่มมาเยอะแยะมากมายเลยถ้าไม่ฮิตนะเพราะงั้นก็คีเนี่ยเลยจะไม่จำเป็นเพราะว่ามันเอาไว้ดัน dam นั่นเองก็ใส่เป็นอย่างนี้ไปเลย คราวนี้ G Zone ก็ง่ายๆครับไม่ได้มีอะไรมาก <laughs> แอปปาทาทูฟิสี่ใบ เพราะติดสัตเทวะนะสำหรับคนที่อยากเบียวนะครับแต่ คนเบียวก็มีทางอื่นเหมือนกันนะก็ อย่างเช่น GBA Favorite Buster ใส่2ใบ เมลโคเซอร์วิกเตอร์ติดไว้2ใบเพื่อเอาไว้แบบกรณีที่ว่าไม่มี dam เล่นไทบูทเอามายิงคนเฉยๆแล้วก็ โกกันนิกัน3ใบจีไหนจีใบหนึ่งแล้วก็ยูนิออนใบหนึ่งนะครับก็ติดไว้แค่นี้คล้ายเดิมแล้วก็ตัวเริ่มเป็น ไวเทเกอร์เท่านั้นนะครับเพราะว่าเล่นคู่สกเลตไปได้ดีแล้วก็มันได้ soul มันได้มือแค่นี้ไม่มีเลย คราวนี้ Excel ที่ใช้เนี่ยก็ แนะนำทำเป็น Excel 2 เพราะว่า มันได้มือเพราะเลขนี้ต้องการมือในระดับหนึ่งเลยเพราะงั้น Excel 2คันที่จะเป็นแต่ว่าถ้าใคร แบบอุ้ยอยากเล่น Excel 1ก็เล่นได้ครับแต่แค่ว่ามันจะไม่มีมือเพราะงั้นมันจะมีพลังซะมากกว่าเพราะก็แนะนำให้เป็น Excel 2ดีกว่าเพราะว่าต้องการมือไปหาตัวเล่นนั่นเองนะครับ ส่วน combo ก็ไม่มีอะไรมากอะก็เล่น main phase ก็เล่นเหมือนกับตอนภาค V ครับก็คือเอาเอเซอร์มา call แบ็กโซทัสอย่างเงี้ยแล้วก็ตีถ้าคิดก็ ไม่ลุกใช่ไหมก็บาโซ stand มาแล้วก็ตีอีกรอบนึง ถ้าไม่ฮิตก็ลุกแค่นี้ก็จะเป็นเล่นแบบเดิมๆครับไม่ได้ยากแต่ส่วนตอนที่สไตล์เนี่ย ตัวที่สามารถกดได้ที่สุดจะเป็นแบ็กโซทัสเพราะว่า พอแบ็กโซทัสมายืนบนเซลใช่ไหมเอายืนเงี้ยอะ สมมติไม่ฮิตอย่างนี้ใช่ไหมก็ตายออกมาเพราะว่าอยู่ใน ride phase เราสามารถสไตล์ได้อยู่ปุ๊บตัวที่แบ็กโซทัสบา stand ตี ไม่กินกระลูกช่างมัน แล้วก็เทคแวนไงที่โซนไงอะไรก็ได้ แล้วก็ตี แล้วให้เจ็ดปุ๊บไปทัสแตน เห็นปะมันจะเป็น combo ที่ว่าเล่นในตอน main phase ได้เยอะ แล้วก็เล่นตอน battle phase เนี่ยมาปั่น wave ในช่วงหนักหนึ่งแค่นี้ เพราะงั้นก็อย่างที่บอกครับ deck นี้ stride <laughs> ถอดทิ้งเลยก็ได้ไม่ใช้ขนาดนั้นแต่ว่าเล่นติดชื่อแล้วส่วนใหญ่ก็เลยใส่การ์ดพวกนี้เข้ามาเพราะว่าบางตัวอย่างเจ้าเนี่ยมันเล่นตอนเกียร์ซีไม่ได้ แต่ว่าถ้าพูดในมุมการใช้งานจริงมันแค่ติดชื่อเฉยๆเพราะว่าถ้าพูดถึงแบบเอ้ยเอาไว้เล่นในตอนจังหวะยังไงเจ้าเนี่ยก็ไม่ใช้หรอกแต่ว่า คือพูดยังไงดีวะคือถ้าสมมติจะโยกเล่นไปเล่นทางด้านเจ้า Limit Break ก็ทำได้ไอ้ที่ ทางด้านของเจ้าไอ้ ก็ไปทำอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่า ตัวผมมองว่าไม่ได้เล่นเพราะว่ามันยุ่งยากไปนิดนึงเพราะว่าคุณต้องมานั่งรอ ride สองอ่ะ ซึ่งจะว่าเอาจริงคุณ stride ทำเกมได้เยอะกว่า แต่ถ้าเอาจริงถ้าเล่นอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็จะได้แบบความหลากหลายเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองเพราะว่าในตีสองทำไมหินก็ลุกได้แล้วพอตีตีปุ๊บตีปุ๊บลุกได้ทั้งสนามอย่างเงี้ยที่เป็น rear guard ก็ แปลกแปลกไปเนี่ยเองครับ แล้วแต่คนนะครับอันนี้เนาะถ้าใครเล่นท่า Limit Break ก็ขอได้นะครับ เดี๋ยวจะจัดในแบบหนึ่งให้นะ เพราะว่าตอนแรกเคยทำสเตปไปแล้วก็คือเจ้านี่สี่ไอ้นี่สี่ ก็จะแบบแปลกๆแต่ถ้าใส่เกรด32ใบมันก็จะเบอร์หน่อยเพราะเล่นอาชูราน่าจะคุ้มกว่านั่นแหละเออ ก็โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ deckprofile สัตว์เทวะในรอบนี้เนาะก็เป็นพรีเมียมที่ขอมาทำก็ทำให้นะครับ ก็ เอาตรงนะไม่ต้องตายดีเก่งเยอะจริงๆนะครับสำหรับใครที่แบบอยากได้สัตว์พรีเมียมแต่ว่าแบบไม่ตายจีโซนประดับมันจะบอกได้จัดให้แบบหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็ช่องแล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมเพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ spoil ล่วงหน้านะครับวันที่ 31 นะครับ ผมจะมีการไลฟ์หนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ มีทางด้านของการ ทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นคลิปที่จะนับอีกแล้วมาไวมาก แต่ว่าผมจะแนบ Google Form ไว้ให้นะครับ ซึ่งเป็น 10 อันดับนะครับ แคร์ที่คุณไม่ชอบในปีนี้นะครับ ซึ่งก็สามารถไปคอมเมนต์ได้ไปทำแบบสอบถามได้นะครับผมจะแนบไปที่ description นะครับ ผมสามารถไปทำกันได้นะครับ อันนี้ขอความร่วมมือเนาะเพราะว่าผมจะพยายามทำคลิปแบบนี้เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันจะหมดสิ้นปีแล้วไงเพิ่งคิดได้ว่าจะทำก็เลยทำมาเลยเพราะมันจะใช้เวลา นิดหนึ่งทำวันนี้ที่27แล้วก็ประมาณ2วันนะขอเวลานะครับ ก็ทำคลิปแป๊บเดียวไม่นานหรอกแล้วก็ ครับ ก็อย่าลืมทำแบบสอบถามนะแล้วก็ไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย